อยากจะบอกว่าเข้าประตูนะครับผมทำประตูได้ในนัดนั้น แล้วอีกประมาณชั่วโมงครึ่งต่อมา ผมวิ่งไปชนกับพี่คนไหนสักคนหนึ่งแล้วขาพลิกจนบัดนี้ผมยังไม่สามารถเตะฟุตบอลได้เลย โอ้ยมันตายหัวใจอีกเยอะ ตอนนี้เราพูดเหมือนเท่เลยแต่ไปเห็นภาพในสนามดิ้นเป็นหมาเลย โอเคหยุดเรื่องฟุตบอลหยุดเรื่องน่องลั่น กลับมาอยู่ในคอนเสิร์ตกันดีกว่า ผ่านมาแล้ว1 ปีเพลงที่จบไปเมื่อกี้ดีอย่างไร แม่ ผ่านมาแล้ว1 ปีครับ พี่อย่าเพิ่งบิวเศร้าสิผมเพิ่งเปิดคอนเสิร์ตเอง ใครบิวเนี่ย โอ้โหนั่งดูเพลินไปหน่อย มีบางช่วงนะเสียงที่ดังผิดปกติ แค่เดินผ่านเฟรมไปแวบเดียว คืออะไรยังไง อะไรนะครับ อ๋อ แหมเปิด VTR อย่างนี้ผมส่งไปเพลงต่อไปไม่ถูกเลย ลืมหมดเลย1 ปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาแล้วก็ มาเจอกัน ใช่ป่าวะ หรือเพิ่งออกจากบ้านมาวะ ซิงเกิลกำลังจะมีหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะก็1 ปีผ่านมาแล้วนะครับผมก็ เจอเขาเรียกว่าเรื่องราวอะไรมามากมายก็ทุกคนก็จะได้เห็น Kacha ในหลายๆแง่มุมทั้งด้านที่มันดีแล้วก็ด้านที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็อะไรที่มันไม่โอเคก็อยากให้ ทุกคนรับรู้ว่า Kacha ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาหนึ่งคน อะไรที่มันไม่ดีก็ถ้ามันลืมได้ก็ลืมมันไปแต่ถ้ามันยังลืมไม่ได้ก็ต้องค่อยๆใช้เวลาแล้วกันนะครับ รู้ต้องมีมั่งแหละแบบงอน Kacha แล้วก็ไม่ยุ่งเขาไม่ตามนะ ต้องมีมันต้องมีในนี้ต้องมีผมเชื่อ แบบไม่เอาแล้วเบื่อแล้วมีแน่ๆ ไม่ได้งอนเปล่า ไปงอน ไม่มีไม่เคย ก็อยากจะบอกว่านี่แหละครับมันถือเป็นสีสันของชีวิตนะถ้ามีเรื่องดีๆบ้างมีเรื่องร้ายๆบ้างตลอด1 ปีที่ผ่านมาแล้วพวกเราก็ยังมาอยู่กันตรงนี้1 ปีผ่านมาเนี่ยทุกคนได้เห็น Kacha ในหลายๆแง่มุมมากรู้เลยว่าบางคนรู้เลยว่า Kacha ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเวลานี้ทำอะไรใช่ไหม ข้างหน้าบอกไม่เว้ย Kacha ชอบกดไลค์ลูกสาวในอินสตาแกรม เป็นเรื่องปกตินะ ผมว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับผมเกินเพราะ ผมไม่สามารถเดินไปส่องสาวๆตามสยามได้ ทำไม่ได้ตอนนี้ ข้างหน้าบอกสาวเหลือน้อย ตายแล้วตะกี้พูดถึงเรื่องอะไรเรื่องชอบไม่ชอบรู้ว่า Kacha ชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช่ไหมครับ รู้เฮ้ยอยู่กันมาปีนึงแล้ว ถ้าพูดถึง เรื่องเพลงเนี่ย Kacha เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เป็นคนชอบฟังเพลงช้าๆสบายๆ Kacha พูดตรงๆนะ Kacha เป็นคนชอบฟังเพลงเศร้า ว่าฟังแล้ว ก็ใช่ไงรู้แล้วคนที่ไม่รู้ก็มีใช่ไหม ใครไม่รู้บ้างยกมือเลยผมจะรักคนนั้นมากเยี่ยม ทันทีเลย ก็มีบทเพลงที่ชอบฟัง ชอบร้อง อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะว่า นี่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของ Kacha อยาก จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ว่าชอบฟังเพลงแบบนี้นะหรือ นี่แหละตัว Kacha